สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ เรื่องการให้ลูกของ SK ห้าแปดหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นแม่ลูกกันนะครับนี่ แม่ขาวกับแม่แดงนี่ตอนนั้นเป็นลูก SK ห้าสองศูนย์ นะครับ ลูกสาว SK ห้าสองศูนย์ ครับนี่ก็คือแม่ครับดูครับ การให้ลูกของ SK ห้าสองศูนย์ ครับนี่ เป็นไงครับพี่น้องครับแตกต่างกันไหมครับนี่ ดูครับดูโลกครับ นี่ก็เป็นแม่นะครับเป็นแม่จริงๆครับ เป็นแม่ขาวนะครับหางดอกด้วยครับนี่ นี่ จุดเด่นของห้าสองศูนย์นี่เรื่องเม็ดสีและโครงสร้างแข้งขาข้อเท้านะครับ นี่ เป็นไงครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ดูแม่กับลูก ดูการจ่ายลูกครับแม่ขาวนี่ จุดเด่น ห้าสองศูนย์ก็เรื่องเม็ดสีครับ เม็ดสีที่ดีครับเพราะว่า ย่ากับยายนี่ตัวเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันนะครับ มันจะเป็นลายบีดครับ การจ่ายลูกเจเนติกที่นิ่งครับ เรื่องเม็ดสีนี่ ดูครับ นี่แม่กับลูก แม่ขาวครับลูกออกมาอย่างแดงเลยครับ จ่ายลูกนี่นิ่งมากครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกในตำนานนะครับ ที่เรื่องการจ่ายลูกแข้งขาข้อเท้า แล้วก็เม็ดสี ค่อนข้างที่จะดีครับ นี่ ดูครับ ดูลูก ที่ผมเคยมาถ่ายตอนนั้นก็ถ่ายตัวเดียวนะครับ พอมาถามเจ้าของเขาก็ เกิดจากแม่ขาวเลยครับนี่นี่ นี่นะครับ ใครต้องการที่เม็ดสีดีๆดี ห้าศูนย์ศูนย์ตอบโจทย์นะครับ แม่กับลูก โครงสร้าง แข้งขาข้อเท้าครับกระทู้ขา เส้นหลังที่ตรง ดูลูกกับ ไปดูแม่ ดูแม่ครับนี่ คนละเรื่องครับดูแม่ครับ นี่เป็นแม่จริงๆนะครับ นี่ โอ้ ก็ฝากเป็นแนวทางเป็นกำลังใจของนักบีดนะครับ จุดเด่นในความคิดส่วนตัวของผมของห้าสองศูนย์นี่ก็เป็นเรื่องเม็ดสี แล้วก็โครงสร้างที่ดี กระทู้ขา แล้วก็ข้อเท้าที่แข็งแรงกีบเท้าที่แข็งแรง ก็เอาไปปรับปรุงดูครับท่านใดที่มีน้ำเชื้ออืม แม่ ลูกดูครับ เจเนติก การส่ง ถ่ายทอดถึงพันธุกรรม นี่ ค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งมากเลยครับ ผมยังชอบอยู่เลยครับ หนึ่งเม็ดสีโบดโบดนี่ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันมาได้ครับสำหรับนักบีดวัวนะครับ ปรุงพัฒนาสายพันธุ์พร้อมๆกันนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ